ปล่อยน้องค่ะ ปล่อยปล่อย
ดูเข้าบ้านดิ ไปลิน ไปลินดูเข้าบ้าน
อุ้ยไม่เอาค่ะ ไม่ดมท่อค่ะ <laughs>
Oh no!
เฮ้ย อ้วนห่วงน้องเหรอลูก
ไม่เป็นไร น้องไปแป๊บเดียว โอ๊ย ตาน้องเหมือนสีอะไรอะ สีดำเหมือนกัน ตาน้องสีเขียวอ่อนใช่ไหมอะ
ยังไม่รู้ค่ะ
เหมือนสีเขียว
เฮ้ย อีหล่าสิแล่น เฮ้ย อีหล่าสิแล่น เฮ้ย อีหล่าสิแล่น เฮ้ย เฮ้ย
อยากเล่นรถการ์ด อยากเล่นรถการ์ดจัง
ฮะ ไม่เปิดให้ล่ะ พี่เบลไม่ต้องจับค่ะ ปล่อยค่ะ ปล่อย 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 ปล่อย
น้องค่ะ เข้าไป ดีใจ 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 ดีใจ
จับน้องด้วยค่ะ จับน้องด้วย มาค่ะ เดินกลับค่ะ ไม่ไปไกลค่ะ เดี๋ยวพี่เป็นห่วง เดี๋ยวพี่ปั้นเป็นห่วงนะคะ
เฮ้ย พี่ยังไง อีหล่าสิไปเล่นเล่นนะ เฮ้ย อีหล่าสิไปเล่น อีหล่าสิไป อีหล่าสวยบ่ FC ขา อีหล่าสวยบ่ค่ะ อีหล่าสวยบ่ค่ะเนี่ย อีหล่าสวยบ่ค่ะ โอ้ย อีหล่าสิโดดค่ะ
มาปรินถือค่ะ เฮ้ย โดดยงยงเลยลูก มาทางนี้ค่ะ ไป ไป เร็วๆ พี่ๆ ไปแล้ว ระวังเหยียบน้องนะคะ มาแล้วค่ะ มานี่ค่ะ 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 สโนว์ ปล่อยน้องค่ะ ปล่อย ปล่อย
เป็นไง
อุ้ยไม่เอาค่ะไม่ดมท่อค่ะ <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วมามามา
เอ้ยอีหลาอีหลาเชียอีหลาขึ้นหลวมแถววะ เฮ้ยสุดอีหลาหลวมแถววะเฮ้ยแม่จ๋า
ดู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 พี่ พี่เห่าไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอีหลาจะนั่งไงอีหลาอีหลาคัน
ให้อีหล่าเกาก่อนให้น้องเกาหน่อยลูกเอ้ย
เฮ้ยใครวะนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยมามาเอาออกไปน้ำเดี๋ยวนี้เลย บักลาชีออกอีแม่
มามาไปหาพี่ปั้นไปหาพี่ปั้นไป หาพี่ปั้นก่อนไปหาพี่ปั้นก่อน ก็หนูก็เห่าน้องแรงเกินนะลูก
หูจะแตกวะเนี่ย
หูจะแตก
เออเข้ามาเข้ามาอีหลาเข้ามาอีหลาเข้ามาอีหลาจะไปใช้ได้ไอคิดฮอด อีหลาเข้ามาอีหลาเข้ามา
เอาป้าไป พอแล้วอย่าแกล้งน้องสิ
น่ะน่ะ
จะมาแล้วก็แกล้งน้องอย่างเงี้ย
ปาน ดู น้องไอ้ปั้นนี่เนี่ย เดี๋ยวน้องไปคืนซะมั้งเนี่ย อย่ากัดน้องแรง
น้องแรงลูก อ้าวงั้นไม่เอาน้องหนีนะ ดูท่านอนทุกคนดูท่านอน นอนเหมือนตาย ค่ะทำไมหนูนอนอย่างนั้นนะคะ มานอนตรงนี้ทำไมอะคะลูก คุณแม่ค่ะพี่ป้ามันกวนหนูค่ะนะคะลูกป้าจับแยกเหรอลูกเหรอ อือหือ โอ้ยน้องชอบเปียกๆนะทุกคน สังเกตดูแล้วตรงไหนเปียกๆเขาจะนอนตรงนั้น เนี่ยตรงนี้มันมีก๊อกน้ำใช่ไหมแล้วก็ ทำน้ำหก กินน้ำแล้วก็เทให้หกแล้วก็ไปนอนทับ แล้วหนูก็จะมอมแมมเป็นลูกหมาเลยนะคะลูก สโน ไว้ค่ะ ไอ้อ้วนอยู่ในบ้านนะทุกคน อ้วนอยู่ในบ้าน นู่นไอ้แสบอยู่นู่น แสบเอ้ย ทำไมไม่อยู่กับน้องมาแม่แม่ล่ะลูก น้องจะได้พักได้ผ่อนไหมไม่ต้องมา เอายังไงใครจะอยู่ข้างนอกใครจะอยู่ข้างในตัวเองอ่ะเป็นพี่ต้องไปอยู่ข้างนอก ไม่ใช่ให้น้องอยู่ข้างนอก นะ ไปเลยไปอยู่ข้างนอกเลย งั้นไม่เอาน้องขึ้นไปหาพี่เกอร์ดีกว่า เอาสโนไปไว้กับพี่เกอร์ดีกว่า ไปโนไป ไปนอนกับพี่เกอร์ลูกไป ไม่ต้องไอ้อ้วนมึงก็ต้องวิ่งมาเลย ไปค่ะไปอยู่ห้องแอร์กับพี่เกอร์ดีกว่า ไปนะคะไปค่ะ ไปค่ะไปอยู่ห้องแอร์กับพี่เกอร์นะคะ